เห็นสวยๆแบบนี้เพราะว่า เพิ่งไปเคลือบแก้วมานะครับเพิ่งไปเคลือบแก้วมาต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคันนี้เป็นรถต้องว่าเป็นพี่ชายที่เคารพมาก รู้จักกันมา นานแล้วนะครับพอดีมาเปลี่ยนเอามาเจตตี้แล้วก็เลยเป็นผมบอกเป็นรถบ้านนะคันนี้มันไม่มีแบต คือ ต้องว่ารถ รถได้ทั้งสภาพได้ทั้งราคา นะครับ แล้วก็ประวัติรถด้วยสำหรับคาตีง่ายครับไม่นับ ที อาร์ ดี ก็ตัวท็อปอะนะ นะครับมีเยอะมาก Fortuner ตอนนี้นะครับราคาก็ผมถือว่าปรับราคามาล็อตนี้เนี่ย ถูกลงเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมมี รถ พี พี วี พิมพ์ดีพิมพ์นิยมยอดนิยมมาฝากอีกหนึ่งคัน ต้องบอกว่าใครที่ต้องการเล่นหาอยู่อยากจะได้อยากจะโดน นะครับช้าไม่ทันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ ผมอยู่กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด Sigma โฟร์ หรือ สองจุดแปดสี่ คูณ สี่ ปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะต้องบอกว่า แต่งมาลงตัวนะครับไม่ได้แต่งแบบเทอะทะนะแต่งผมว่าลงตัวดีนะครับเซ็ตมาค่อนข้างดีนะมี อ่าสเกิร์ตนะมีสเกิร์ตมี กิวหน้า ที อาร์ ดี นะมีล้อ นะครับมีล้อละยี่สิบนะกำลังดีกำลังดีมี redline ด้วยนี่สวยงาม นี่สีดำวันนี้สีดำก็เห็นสวยๆแบบนี้เพราะว่า เพิ่งไปเคลือบแก้วมานะครับเพิ่งไปเคลือบแก้วมาแจ่มๆเลยเพราะว่าสีดำบางทีรอยมันเยอะนะบางทีรอยมันเยอะมันก็มีริ้วรอยอยู่บ้างก็ไปเลยไปเคลือบไปเคลือบแก้วมานะ ที่สำคัญที่ว้าวที่สุดสำหรับวันนี้ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคันนี้เป็นรถ ต้องว่าเป็นพี่ชายที่เคารพมาก รู้จักกันมา นานแล้วนะครับพอดีมาเปลี่ยนเอามาเจตตี้ต้องบอกอย่างนั้นนะมาเปลี่ยนเอาโตโยต้ามาเจตตี้เอาคันใหญ่ขึ้น นะก็เลยว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาคันนี้มา แลกกับผมเดี๋ยวผมจัดการรีวิวขายให้ คันนี้ขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกราคาก่อนเลยก่อนเข้ารายการเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่านี้ก็เกลือแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เลยเป็นผมบอกเป็นรถบ้านนะคันนี้ไม่มีแบต นะครับไม่มีแบตมีรถบ้านมีเล่มพร้อมโอนเลย นะเป็นรถบ้าน แจ๋วๆเลย นะครับมาดูสภาพนะครับดูสภาพกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู คือ ต้องว่ารถ รถได้ทั้งสภาพได้ทั้งราคา นะครับ แล้วก็ประวัติรถด้วย นะเพราะผมผมมาทราบดีอยู่แล้วคันนี้นะครับถือว่า รู้บัตรกันนะครับอันนี้ผมเพิ่งไปเก็บสีตรงสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงมานะครับเรียบร้อยแล้วนะ แน่นอน สไตล์การขาย Fortuner ของสอก็คัดมาเน้นเดิมนะครับโดยเฉพาะคันนี้เป็นรถที่รู้จักกันนะครับสภาพมีกิฟอยู่แล้วนะครับมีปีสิบหกนะครับเป็นปีสิบหก ปีห้าเก้านะ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะตัวนี้เป็น เกียร์อัตโนมัติหก speed แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับเดิมแน่นอน นี่คือด้านหน้าก็ใส่กิวไหมใส่กิวหน้าของ ที อาร์ ดี มา ซึ่งส่วนใหญ่ Fortuner ก็ผมว่าน่าจะเกินครึ่งหนึ่งไหม เอาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันถ้าครึ่งหนึ่งมันจะเวอร์ไปส่วนใหญ่ชอบแต่งแบบนี้กันนะชอบใส่กิวหน้าของ ที อาร์ ดี มานะครับมันก็ดูสวยเดี๋ยวเข้าเข้าเข้ารูปดีนะครับปกติมันจะเป็นซิกซี่ไง นะครับก็ ใส่ ยี่สิบ นิ้วมานะครับ Open Country แม็กยี่สิบ นิ้ว ยางปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใช้งานอีกยาวๆสบายๆ นะดูมุมนี้ถือว่าผมผมนี่บอกว่าผมมันมันแต่งไม่ไม่ ไม่รุงรังมากเห็นไหมมันลงตัวพอดีเลยนะครับ ทั้งตัวสเกิร์ตลิ้นหน้า redline นะครับโลโก้ Fortuner กิวหน้าล้อแม็ก นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับค่าตีง่ายถ้าไม่นับ ที อาร์ ดี ก็ตัวท็อปอะนะ นะครับถ้าไม่นับ ที อาร์ ดี เพราะมันเป็นตัวเดียวกันเครื่องเกียร์ตัวเดียวกัน สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบ ได้สีดำสวยๆแล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่ Fortuner เลือกใช้ภายในสีนี้ นะครับมีแค่ สองจุดแปด Sigma โฟร์ เท่านั้นที่เป็นแบบโทนสีน้ำตาลทอง นะครับสีน้ำตาลทองคล้ายๆแบบรถหรูรถ luxury ประมาณนั้นเป็นรุ่นเดียวที่ใช้ตัวนี้ นะครับ ใช้ตัวนี้ แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างใน ก็บอกว่าคันนี้เองเนี่ยนะครับรถปี ปีที่หกปีที่หกจะเข้าปีที่เจ็ดใช่ไหมปีที่หกอ่ะปีที่หกเพราะว่าปีนี้จะเพิ่งไปนับเพิ่งเริ่มมาเดือนเศษเองนะครับ ก็ปีที่หกนะครับ วิ่งอยู่แสนห้านะครับแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่กิโลนะครับ ไม่มากไม่น้อยกลางๆ แต่ถ้าว่าถัวเฉลี่ยก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับ หกเจ็ด ปีแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ผมบอกคือเป็นตัว ท็อปมันแหละเพราะว่า ฟังก์ชันออปชันมันเหมือนกับตัว ที อาร์ ดี เลยนะครับแตกต่างกันที่ชุดแต่งแค่นั้นเองนะครับเป็นเกียร์หก speed นะครับ sequential นะครับ paddle shift cruise control เนี่ยก็ครบนะ multifunction จอกล้องถอย navi ครบ แอร์ดิจิตอลระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะ เป็นแบบ shift on the fly และบิดพัดเข้าตรงนี้ใช้งานได้สะดวกสบาย ก็ต้องบอกว่า รถผมเองอ่ะมีมีเยอะ นะครับมีเยอะมาก Fortuner ตอนนี้นะครับราคาก็ผมถือว่าปรับราคามาล็อตนี้เนี่ย ถูกลงเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มี Fortuner อยู่ประมาณเกือบสี่สิบคัน มีทุกรุ่นย่อยเลยนะครับขนาดตัว G ไม่เคยมีก็มีนะตอนนี้นะครับขนาดตัว G ที่ไม่เคยมีมาขายก็ก็ได้มาขาย นะก็ถือว่าตัวนี้เป็นรถที่สีดำที่ใช้ค่อนข้างรักษานะมีรอยโอเคมีรอยแล้วนะครับสีดำมีรอยแน่นอนแต่ว่าเพิ่งไปเคลือบแก้วมามันก็เลยดูดีหน่อยนะครับเงาวับจับใจ นะนี่เห็นไหมภายในเป็น โทนสี น้ำตาลทองโดนแสงแดดเข้าไปเนี่ยโอ้โหสวยงามนะตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนอาจจะชอบเป็นส่วนเป็นการส่วนตัวนะแต่บางคนก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีมันมันสามารถมันสามารถที่จะเปลี่ยนภายในได้ทุกวันนี้นะครับการที่จะไปหุ้มเบาะหนังใหม่เป็นแบบทีอดงทีอดีหรือแบบแดงจ๋าที่เราเคยขายไปคันก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ยากแต่ต้องบอกว่าการที่เราจะหารถบ้านเนี่ยนะมารีวิวสักคันหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ นานๆจะเข้ามาทีหนึ่งเพราะต้องว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นรถยึด เป็นรถประมูลมาแล้วมันขายเงินสดไม่ได้ แล้วมันขายเงินสดไม่ได้นะถ้าสดได้ก็ต้องก็ต้องไปเคลียร์แวตกับผู้ผู้จำหน่ายประมาณนั้นนะครับซึ่งเหมือนที่ผมบอกคือเราขายรถกลุ่มนี้เราสามารถบอกลูกค้าเลยว่าคันนี้มันขายสดได้คันนี้มันขายสดไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น นะ แต่ผมมองว่าคันนี้ สองจุดแปด ซิกมา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำ รถสวยประวัติดี ตัดสินใจหาอยู่ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับช้าไม่ทันแน่นอนนี่ ภายในก็จะเป็น เอกลักษณ์ทรงนี้ณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นะครับ นี่ อันนี้ติดกล้องหลังมาเพิ่ม ติดกล้องหลังมาเพิ่มนะครับเนี่ยอันนี้ติดกล้องหลังมาเพิ่มแต่คนตกใจว่าสายอะไรนี่นะครับ หน้าหลังสวยเดิม ผมว่าใครซื้อไปก็ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับ นี่เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นรอยตรงกันชนนี่แหละถ้าไม่มีสครับเพจก็เป็นริ้วรอยบ้างนะครับรถมือสอง นะครับถ้าไปเก็บเดี๋ยวมันจะเพี้ยนไปอีกไหม นะครับก็มีริ้วรอยบ้างแต่เดี๋ยวขัดน่าจะขัดจางลงนะครับน่าจะขัดจางลงตัวนี้ สภาพนี้ นะครับสภาพนี้สีนี้ ฟังก์ชันตัวท็อปไม่แสนห้าราคาเท่านี้ก็ ซื้อรถมือสองในครึ่งราคา ค่าครึ่งราคาหลายคนไปไปกังวลว่าค่าความทรงความเสื่อมคันนี้รถพี่ชายผมเองนะครับไม่ได้ใช้แบบสมบุกสมบันแน่นอน นะครับ ขับสี่เนี่ยใช้แค่รักษาเกียร์คือเดือนละครั้งผมรู้หนึ่งขนาดนั้นเลยนะ <laughs> เจ้าของรถกับผมเนี่ยคือ คบค้าสมาคมกันมาโอ้โหน่าจะเกือบสิบปีแล้วฉะนั้นแล้วรถทุกคันเนี่ยของแกดูแลรักษาดีมาก นะครับถือว่าเป็นรถพี่ชายที่ เคารพรักมากๆนะแล้วก็เอารถดีๆมาให้น้องขายนะครับมา confirm ให้กับ เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เอฟ ซี ของส.ศักดาได้เป็นรถนะเป็นรถมือสองสภาพดีอีกหนึ่งคันนะครับใครได้ไปก็ แจ่มๆก็ตีไม่ง่ายรถใหม่ก็ตอนที่ซื้อมือหนึ่งก็ ก่อนที่จะปรับราคานะล้านหกหก ล้านหกหกล้านหกสามตอนนี้แปดเก้าเก้าก็หายประมาณเจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนหก เกือบครึ่งเกือบครึ่งหนึ่ง นะครับซื้อไปไม่บ่นแน่นอนนะครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนในเรทปีสิบหกเองเนี่ยก็เป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับถือว่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ดอกเบี้ยถูกอยู่ถ้าเครดิตดีๆนะค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับในเรื่องของเงื่อนไขการซื้อ นะครับเพราะว่าแต่ละคนไม่ได้ไม่เหมือนกันทุกวันนี้ผมไม่กล้าออกสื่อไปเยอะละ นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเขาดูโปรไฟล์ลูกค้าเป็นหลักทุกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูที่ product ของแบงค์นะดูที่โปรไฟล์ของเราเป็นหลักนะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพนะครับจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี ห้าเก้า คันนี้ สนนราคาสุดคุ้มค่าช้าไม่ทันที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสายตรงหาสอสักได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมเบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันค่อยสายตรงเข้ามานะครับฝากติดตามทุกช่องทางสำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วรีบโทรเลยนะครับสวัสดีครับ